แฉดีเซลพรีเมียมราคาแพงแรงไม่จริง ดีเซลเกรดธรรมดาต่างกันเป็นสิบบาทวิ่งได้ไกลกว่าแรงกว่าแน่นอนฟันธง เทไปเลยออกอยู่ปะ
ออกอยู่พี่
ปั๊มหน่อยปั๊ม
โอ้ไม่ต่างหรอกเก็บตังค์ไปเฉยแล้วพวกที่ซื้อของแพงน่ะ
คิดว่าเหมือนเหมือนกันแหละก็แค่เปลี่ยนราคาหรือเปล่า ตามคำเรียกร้องวันนี้ต้องรู้ สยามกูรูสวัสดีครับสำหรับน้ำมันดีเซลที่เป็นเกรดธรรมดาราคาถูกลิตรละสามสิบห้าบาทประมาณนี้นะบวกลบแล้วแต่กับอีกเกรดหนึ่งสี่สิบห้าบาทสี่สิบหกบาทต่างกันเป็นสิบบาทอ่ะมันต่างกันจริงหรือเปล่ามันมีทั้งคนเถียงกันว่าแบบแพงมันสะอาดกว่าวิ่งได้ไกลกว่าแรงกว่ามีสามหัวข้อใหญ่ๆสามคำถามที่อยู่ในหัวทุกคนแน่นอนผมเชื่อแต่วันนี้ทดสอบเฉพาะความแรงว่าใส่ไปแล้วน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมจะได้แรงม้ามากกว่าน้ำมันดีเซลเกรดธรรมดาหรือเปล่าประหยัดหรือเปล่าไม่สนสะอาดหรือเปล่าไม่สนก่อนอื่นเดี๋ยวส่งทีมงานเติมน้ำมันดีเซลพรีเมียมไปก่อนเลยไปดูกัน
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำมันดีเซลพรีเมียมกันนะครับผมพี่ว่าต่างกันไหม
ไม่ต่างต่างกันที่ราคาอย่างเดียวแม่งต่างกันสิบบาทอะ
แต่ผมว่ามันต่างกันอ่ะมันต้องแรงขึ้นดิเพราะเขาโฆษณามาแล้วเว้ยว่ามันทำให้เครื่องอ่ะแรงขึ้นใช้งานดีขึ้นผมว่ายังไงมันก็ต้องแรงกว่าเว้ย
แพงก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะแรงขึ้นอ่ะนึกออกปะ
เออ
ถ้าจะแรงขึ้นมันน่าจะเป็นพวกเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้มากกว่าน้ำมันไม่น่ามีส่วนช่วยเรื่องความแรงขนาดนั้นปะ
ถ้างั้นพนันกันไป
อ่า
ผมว่า
อืม
น้ำมันดีเซลอ่ะยังไงแม่งก็ต้องดีกว่าแม่งจะทำให้เครื่องแรงขึ้น
พี่ตรงข้ามเลย
ได้
ไม่แรงขึ้นแต่แพงขึ้น
อ่าถ้างั้นใครแพ้เลี้ยงข้าว
สบายพรีเมียมแค่ชื่อหรือเปล่า
โอ้โห อ๋ออ่ะเดี๋ยวไปเจอกันทีที่ปั๊ม
พี่ว่าตัวพรีเมียมมันแรงกว่าธรรมดาปะ
จ้ะตัวนี้มันผสมหัวเชื้อไง
เออผมบอกแล้วแรงกว่าพี่กลับคำไม่ได้เลยนะ
พูดเป็นเล่น เอาแล้ววะเขาบอกแรงกว่าด้วยวะ
ก็ผมบอกแล้วว่าแรงกว่า
อืม
มันแพงกว่าของมันก็ต้องดีกว่า
อืม
อ่ะเสร็จแล้วนะนี่สิบห้าลิตรโชว์ให้เขาดูไปพี่ดีเซลพรีเมียมแน่นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยเตรียมทดสอบกันเลยดีกว่าครับไปเดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
วัตถุดิบหลักของวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันอันนั้นเจ๋วก็รู้จัดเต็มอยู่แล้วเนี่ยครับก็เราทำการยกถังน้ำมันจากใต้รถมาไว้ข้างบนให้เห็นกันเติมให้เห็นเห็นไปเลยว่าเราเติมจริงน้ำมันดีเซลพรีเมียมตัวเกรดธรรมดาวิธีการใช้งานของตัวคนนี้ก็คือว่านี่คือถังน้ำมันนี่คือตัวกรองน้ำมันชั้นแรกเผื่อมีฝุ่นไงกรองลงมามาผ่านกรองดีเซลของจริงอีกทีนึงเข้าเครื่องส่วนเส้นนี้คือไหลกลับนะครับรอบแรกเราใช้น้ำมันดีเซลเกรดธรรมดาทดสอบก่อนเติมไปแล้วนะอยู่ในนี้ไม่บอกยี่ห้อไม่สนยี่ห้อตัวถูกสุดแล้วกันเอาง่ายๆแค่นี้เสร็จแล้วเราจะ test ขึ้นแรงม้าสามครั้งเก็บค่าเฉลี่ยไว้เหมือนเดิมไปลุยเลย เดี๋ยวเริ่มทดสอบรอบแรกน้ำมันดีเซลเกรดถูกเกรดธรรมดามาดูกัน สำหรับรอบแรกก็เก็บกราฟเรียบร้อยแล้วคราวนี้จะเอาน้ำมันออกมาน้ำมันที่เป็นตัวถูกนะมาดูเห็นไปเลยว่าเอาออกจริงๆนะใช้จริงๆอ่ะ โยมา อันนี้เป็นน้ำมันดีเซลตัวถูกนะครับออกมาแล้ว ออกมาแค่นี้เหรอ
แค่นั้นแหละครับเติมนิดเดียว
โอเคคราวนี้ก็เราพยายามปั๊มน้ำมันของเก่าออกนะครับปั๊มปั๊มออกป่ะ มันแบบพุ่งมากนี่พี่กดเนี่ย
อันนี้ก็ก็พุ่งนิดหน่อยครับ ปิดปิดไหม ไม่ไม่ปีครับออกมาพอๆกัน
กระปิดกระปอยครับ
กระบิดกระปอย
ช่วงนี้ออกช่วงนี้ออกบ่อยเลยออกติดก่อน
หยุดยัง
ยังยังครับ
ไม่เป็นไรพอละเดี๋ยวเอาตัวพรีเมียมเข้าไปรอบนึงให้มันล้างทั้งหมดแล้วแล้วเทเททิ้งเพื่อความชัวร์โอเคป่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันดีเซลตัวที่เป็นตัวถูกนะผมครับที่ถ่ายมาจากถังนะแล้วก็ปั๊มแยกปั๊มออกมาด้วยข้างใต้ก็เก็บออกมาได้เท่านี้เดี๋ยววันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับตัวถูกนะอันนี้ตัวเกรดทั่วไป เดี๋ยวขั้นต่อไปก็จะเอาน้ำมันตัวที่เป็นพรีเมียมจะเทใส่ไปในถังรอบแรกก่อนแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มัน run เข้าไปให้เต็มก่อนให้มันล้างน้ำมันตัวถูกที่อยู่ในเครื่องอ่ะออกมาให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเททิ้งอีกรอบนึงโอเคโยมาเทไปเลยปื๊ดเลย ปื๊ดเลย อันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับใส่เพื่อไปล้าง ของเก่าไปให้หมดก่อนนะ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องล้างระบบก่อนนะครับรอบนึง แล้วถ่ายทิ้ง
ต้องแยกแล้ว
ปั๊มหน่อยปั๊ม
ปั๊ม
ตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าน้ำมันของเก่ามันขาดช่วงนะเดี๋ยวปั๊มก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการขับไล่น้ำมันของเก่าออกให้ตัวน้ำมันพรีเมียมเข้าไปผสมล้างของเก่าออกมานะครับ ครับนี่ก็วิ่ง run ไปมาสักห้าทีแล้วให้มันล้างให้มันเต็มระบบถ่ายทิ้งก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวใส่น้ำมันพรีเมียมเข้าไปเต็มๆเลยคราวนี้โอเค ไม่หมดวะโอเค หมดโอเคนน ข้างล่าง อันนี้ก็จะเอาน้ำมัน ออกให้หมดนะผมครับแยกออกให้หมดนะข้างใต้
ไปกันนนท์
มาแล้วพี่
โอเค
ออกอยู่ปะ
โอ้ออกอยู่ครับพี่ออกอยู่เรื่อยๆเลยครับ
ออกมาถึงครึ่งลิตรไหมหรือว่าไม่ถึง
ออกไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
หมดแล้วได้ยินแต่เสียงลม
สองร้อย หมดแล้ว
โอเค ก็อันนี้เป็นน้ำมันที่เราล้างนะครับผมครับเอาตัวน้ำมันพรีเมียมเข้าไปล้างระบบเพื่อจะให้มันเอาตัวที่เป็นตัวถูกมาให้หมดคงไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่าออกมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะต่อไปก็จะเอาน้ำมันพรีเมียมใส่เข้าไปเต็มๆถังเลยคราวนี้พอล้างระบบกันไปแล้วนะผมครับอ่ะ มา โอเคก็เอาน้ำมันพรีเมียมใส่ให้เต็มเลยนะครับรอบนี้ เห็นน้ำมันปะเต็มเลยนะนี้คือใส่เต็มเลยนะถึงไม่ได้มีน้ำมันของเก่าหลงเหลืออยู่นิดหน่อยในสายให้มันคือเจือจางน้อยสุดอะเป็นน้ำมันพรีเมียมเยอะที่สุดพูดง่ายๆนะครับโอเคนะเต็มจริงๆนะนี่เห็นปะนี่นะคราวนี้ก็เดี๋ยวจะ run น้ำมันลักห้าทีให้น้ำมันมันวนเต็มระบบเพื่อให้ความชัวร์ว่าเป็นน้ำมันพรีเมียมเข้าไปแล้วจริงๆเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอเค เครื่องดับเครื่องดับแยกหน่อยแยกหน่อยมีอากาศในระบบนะครับอันนี้ โอเคติดแล้วครับ เดี๋ยวขอ warm สักห้าทีให้น้ำมันเดินเต็มๆ โอเคสำหรับรอบนี้ก็เป็นน้ำมันพรีเมียมเต็มตัวแล้วครับล้างระบบเรียบร้อยแล้วมาลองดูกันว่า run แรกเป็นยังไง มาสรุปกันในกราฟนี้เป็นกราฟของน้ำมันพรีเมียมนะครับทั้งสอง run นะทับกันอยู่เห็นปะสอง run ทับกันอยู่ก็แสดงว่ากราฟแม่นมากคือใช้ได้เห็นปะต่อไปผมจะเปิดกราฟของน้ำมันธรรมดาสอง run ขึ้นมาเหมือนกันดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ Fuel Save สองกับสามนะ เห็นปะเอาแล้วนะเดี๋ยวผมตั้งให้เห็นชัดๆก่อน Fuel Save จะเป็นผมจะแก้ให้มันเป็นแบบเป็นรูปดาวแล้วกันนะก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เป็นน้ำมันราคาถูกทั้งสองกราฟก็วิ่งทับกันเหมือนกันตัวที่เป็นน้ำมันราคาถูกจะอยู่ตรงนี้นะครับทั้งสองกราฟวางทับเส้นวิ่งเท่ากันเป๊ะแสดงว่าแม่นส่วนน้ำมันที่เป็นน้ำมันพรีเมียมมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้ขึ้นมาส่วนต่างช่วงนี้ไม่เห็นเท่าไหร่แต่ที่ชัดเจนก็คือช่วงตรงเนี้ยที่ boost ติดเต็มแล้วช่วงเนี้ย จะมีความแตกต่างกัน นะครับตรงนี้เห็นปะโอเคอันนี้ก็เป็นการทดลองที่เราคิดว่าพยายามทำให้แบบแม่นที่สุดอ่ะมีการเข้าไปล้างระบบแล้วรอบนึงแล้วก็ใส่น้ำมันพรีเมียมชุดใหญ่เข้าไปอีกทีนึงผมคิดว่าอันนี้คือเคลียร์ที่สุดแล้วมาสรุปกันเรื่องความแรงบอกในวันนี้ SIAM-MOTORSPORT เราเน้นที่ความแรงประหยัดน้ำมันไม่สนมีขโมยขโมยอะไรไม่สนน้ำมันพรีเมียมมีผลทำให้กราฟแรงม้าขึ้นกว่าน้ำมันตัวถูกแน่นอนฟันธงเมื่อก่อนคิดว่าเหมือนเหมือนกันแหละแค่เปลี่ยนราคาหรือเปล่าแต่จริงไม่ใช่มันแรงกว่าจริงๆแต่มันแรงกว่าถึงความคุ้มค่าที่คุณจ่ายเพิ่มลิตรละสิบบาทหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่ความเห็นส่วนบุคคลแต่วันนี้ผมคิดว่าผมกระจ่างแล้วกับการทดลองรอบนี้ผมพอใจ การเติมน้ำมันดีเซลธรรมดากับน้ำมันพรีเมียมผสมกันมีผลไหมผมว่ามีผลสมมติว่าคุณเติมน้ำมันพรีเมียมไปอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีแรงม้าเพิ่มขึ้นจากน้ำมันธรรมดาถือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเติมผสมกันอย่างละครึ่งอาจจะเหลือ สองจุดห้า อย่างนี้นะคิดประมาณนี้ทำไมต้องมีน้ำมันดีเซลหลายประเภทก็ถ้าเกิดน้ำมันตัวพรีเมียมมันแพงกว่าก็แสดงว่าต้องมีออกเทนหรืออะไรสักอย่างที่มันมากกว่าการมีออกเทนมากกว่ามันอาจจะแพงกว่าหรือเปล่าในการผลิตต้นทุนการใส่สารเติมแต่งเข้าไปล้างหัวโฉกล้างหัวฉีดมันมีต้นทุนเพิ่มหรือเปล่าตรงนี้ไม่ทราบแต่คิดว่า น่าจะมีต้นทุนเพิ่มหรือต้องแพงกว่า
ส่วนตัวพี่คิดว่าพรีเมียมของแต่ละเจ้าต่างกันแค่ไหน
คำถามนี้ยอดฮิตเลยว่ะฮิตฮอตฮิตตอบไงดีน้ำมันพรีเมียมของแต่ละเจ้าคิดว่าแรงเท่ากันไหม พี่คิดว่าไม่เท่าเพราะขนาดน้ำมันตัวถูกน้ำมันตัวแพงยังไม่เท่ากันเลยแล้วจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันตัวแพงของแต่ละเจ้าเขาใส่อะไรลงไปบ้างแต่แต่ต้องไปลองกันเองนะครับเรื่องนี้
และเจ้าที่เราเอามาทดสอบเนี่ยเป็นเจ้าไหนครับพี่
คุณคิงครับ ถ้าเกิดคุณคิงถามแบบนี้นะครับเอากุญแจมือหลังรถมาครับแล้วก็ ใส่พี่ไปเลย ตอบไม่ได้ข้อนี้ไปสืบหาเองว่ามันมาจากเจ้าไหนน้ำมันพรีเมียมทดลองแต่วันนี้บอกแล้วว่าน้ำมันพรีเมียมกับน้ำมันตัวถูกแล้วกันเป็นคนละแบรนด์กันโดนจับไหมทีนี้ไม่โดนนะโอเค รอบนี้ถือว่าเป็นการทดสอบที่ผมถูกใจมากนะเพราะว่าการทดสอบรอบนี้มันเป็นคำถามที่ผมอยากรู้อยู่ในใจมันเกือบ สี่ห้า ปีแล้วจริงๆอยากทดสอบมานานแล้วแต่ว่าขี้เกียจทำไอตัวไอตัวถังนี่หรือรถแยกออกมาแต่วันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยแต่ถือว่าคุ้มพอใจกับทดสอบครั้งนี้มากก็สำหรับคนที่มีคอมเมนต์หรือว่าคนเคยใช้น้ำมันพรีเมียมมาหรือน้ำมันตัวถูกอยากจะคอมเมนต์มาว่าเป็นประสบการณ์ละกันว่าเฮ้ยมันแรงขึ้นกว่าจริงนะพี่เฮ้ยมันไม่แรงนะหรือยังไงช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแชร์มาหน่อยอยากเห็นว่าทุกคนมีประสบการณ์ยังไงบ้างถ้าเกิดใครชอบการทดสอบแบบนี้หรือชอบรายการของเราฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ